มึงจำไอ้นั่นได้ปะไอ้คนชื่อพีมอะ
ไอ้พีมพัชระชาติปันทูลปะ
ไอ้ที่มันอ้วนดำๆใส่แว่นหนาๆปะ
มึงก็ใช่แหละแต่มึงก็ไป Bully เพื่อนเกินมึงรู้ข่าวปะ
ก็มันจริงปะ ที่มันโดนพวกตีโจะซ้อมในห้องน้ำอะ
จริงปะเนี่ย จริงปะ
ทีมครับ
นี่หนุ่มน้อย ของที่กูสั่งอ่ะพรุ่งนี้ต้องได้นะ เข้าใจไหม
เชี่ย
สวัสดีจ้ะน้องชาย จะไปไหนจ๊ะ
อืมไปไหนจ๊ะ
แวน ดูนี่สิ ของที่สั่งได้ยัง มาสิ เร็วๆดิ มา อ่ะ โอ้ เอาไหมเราอ่ะ
ไม่เอาครับ
ไม่วะ
ถ้าโดนจับได้มันจะไม่ดีนะครับ
เฮ้ยสักหน่อยนะไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยไอ้นี่
เฮ้ยมึงเป็นไงบ้าง
แม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
เฮ้ยแล้วมึงโอเคไหมเนี่ย
ไม่อะพี่เขาออกไปก่อน
เออมึงโพสต์ลงโซเชียลเลยลงโพสต์ลงไอจีก็ได้ แล้วแม่งได้รู้กันไปหมดเลย
เออกูก็ว่างั้นแหละพวกแม่งจะได้สำนึกกันบ้าง
เออกูก็ว่างั้นว่ะ เฮ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรในห้องน้ำปะกูว่า
เออ ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเออใช่มึงไปอัดคลิปเลย
อืม มึงมันจะดีเหรอไม่ใช่ว่ากูจะโดนต่อยเหรอ
เออ เออมึงไม่โดนต่อยหรอก
เออถ้าเกิดอะไรขึ้นกับกูบอกแม่กูด้วยนะ
เออเดี๋ยวกูไปบอกอาจารย์
โอเค
ไม่เอาครับ
ทำไมวะ
ถ้าโดนจับได้มันจะไม่ดีนะครับ
เฮ้ยสักหน่อยนะไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยไอ้นี่เนี่ย
เฮ้ยพี่ผมเรียกปกครองแล้วนะถ้าพวกพี่ไม่หยุดอ่ะพี่โดนปกครองเล่นแน่
โอ้ย ถ้าพี่ไม่หยุดนะผมจะฟ้องปกครอง เมื่อกี้ก็เป็นใครวะ ฮะ
เฮ้ยพี่เรียกว่ามึงพอกันเถอะ
เหี้ยนี่
ถ้าแม่งตามมาจริงจะทำไงวะ
กลับเถอะเชื่อกูเฮ้ย
อ่ะพวกเธอนี่ไปสร้างเรื่องอะไรกันมาเนี่ยฮะ อันนี้ไปโดนทำร้ายมา อันนี้ไป สูบบุหรี่มาใช่ไหมครับ เธอรู้ไหมพวกเธอเนี่ยสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันก็ร้ายแรงนะร้ายแรงนะสูบบุหรี่ในสถานศึกษาเนี่ย มันก็มีความผิดนะครับ แล้วก็ยังไปรังแกทำร้ายเพื่อนอีก นะถึงว่าเราเป็นเด็กในเรื่องของกฎหมายอาจจะ เอาเรื่องเอาราวเราไม่ถึงที่สุดนะครับแต่ก็ไม่ควรกระทำอายุเรายังน้อยอยู่นะครับถึงจะมีสิทธิ์ มี กฎหมายคุ้มครองสิทธิ์ของเราอยู่แต่ก็ โรงเรียนสามารถดำเนินการลงโทษได้นะ เธอทำความผิดครั้งนี้กูอาจจะต้องทำทันบนเธอ